มาออกแล้ว ขนาดนี้ ฉัตรลังสีเป็นตัวนำ โซทันเดอร์ที่สองปริญญาเอกที่สามขวัญใจยี่เสียที่สี่เหมือนฝันที่ห้า ที่โค้งไป สามฉัตรลังสีเป็นตัวนำคู่กับเหมือนฝัน ขณะนี้เหมือนฝันเป็นตัวนำ ที่โค้งไป สองออกทางตรง เหมือนฝันเป็นตัวนำโซทันเดอร์ที่สองดวงครับดวงที่สาม ขณะนี้เหมือนฝันเป็นตัวนำดวงครับดวงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้ดวงครับดวงเป็นตัวนำ ขณะนี้ดวงครับดวงเป็นตัวนำเหมือนฝันที่สองโซทันเดอร์ที่สาม
โปรดนำม้าขวัญใจยี่เสียหมายเลข8ไปเที่ยวที่ มาให้สัตวแพทย์ศูนย์บ้านศูนย์แทนข้อนางอัคร